ตำนาน ผาแดงนางไอ่ ณ ดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ริมฝั่งโขง มีอาณาจักรหนึ่ง นามว่า เมืองหนองหานหลวง เป็นเมืองใหญ่รุ่งเรืองด้วยศิลปะและวัฒนธรรม ผู้ครองนครคือ พระยาขอม และพระนางสีดา ทั้งสองเป็นกษัตริย์และราชินีที่เปี่ยมด้วยธรรม แม้จะปกครองบ้านเมืองด้วยความมั่นคง แต่ทั้งสองกลับไม่มีโอรสหรือธิดาเลยสักคน พระนางสีดาอธิษฐานทุกคืนวัน หวังให้มีลูกมาสืบสกุลแห่งเมืองหนองหานหลวง คืนหนึ่ง พระนางฝันประหลาด ฝันเห็นนาคีจากแม่น้ำโขงแปลงกายเป็นหญิงสาว หญิงสาวผู้นั้นเอาผลไม้สีทองใส่ถาดมาถวาย กล่าวกับพระนางว่า ขอให้รับของขวัญนนี้ไว้ อีกไม่นาน ท่านจะมีบุตรหญิงผู้เลอโฉม เมื่อพระนางตื่นจากฝันก็ตั้งครรภ์ในไม่ช้า และไม่นานนักก็ให้กำเนิดธิดาผู้มีรูปโฉมงดงาม ผิวของธิดาขาวนวลดังหยวกกล้วย นัยน์ตาดำขลับดังเม็ดมะกล่ำ ทุกผู้คนต่างกล่าวขานว่า เป็นหญิงที่งดงามที่สุดในแผ่นดิน พระยาขอมตั้งชื่อธิดาว่า นางไปคำ เพราะเกิดจากความรักและคำอธิษฐานอันบริสุทธิ์ แม้นางจะยังเยาว์วัย แต่กลับเปี่ยมไปด้วยสติปัญญาและความเมตตา เมื่อเจริญวัย นางไอ่คำยิ่งงดงามเกินหญิงใด เสียงลือเสียงเล่าอ้างแผ่ขยายไปทั่วทุกแคว้น เจ้าชายจากหัวเมืองต่างๆ ต่างเดินทางมาสู่ขอ แต่พระยาขอมกลับตั้งเงื่อนไขว่า บุรุษใดจะได้นางไอ่คำไป ต้องชนะการแข่งขันที่จัดขึ้นเท่านั้น หนึ่งในผู้ที่ได้ยินเรื่องราวความงามของนางไอ่คำ คือผาแดง เจ้าเมืองเชียงรุ้ง ผาแดงเป็นชายหนุ่มผู้เฉลียวฉลาดและกล้าหาญ มีใจมั่นคง และตั้งใจแน่วแน่จะพิชิตใจนางไอ่คำให้ได้ เขาเดินทางจากเมืองเชียงรุ้ง มุ่งสู่เมืองหนองหานหลวง เพียงแค่แรกพบก็หลงรักนางไอ่คำอย่างสุดหัวใจ และนางไอ่คำก็มีใจเอนเอียงให้ผาแดงเช่นกัน แต่ในเงามืดของความรัก กลับมีสายตาหนึ่งจับจ้องอยู่เงียบๆ นั่นคือ สุทธาสเทวี ผู้เป็นนาคหนุ่มแห่งลุ่มน้ำโขง ผู้ซึ่งเคยมีสัญญากับนางไอ่เมื่อเป็นวิญญาณมาในอดีตกาล แม้จะอยู่ใต้ผืนน้ำ แต่หัวใจแห่งนาคกลับเร่าร้อนด้วยความรัก และเมื่อรับรู้ว่านางไอ่มีใจให้ผาแดง ความอาฆาตจึงเริ่มปะทุขึ้นในเงามืดของแม่น้ำโขง นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานรักสามเศร้า ระหว่างมนุษย์ นางฟ้า และนาคา ซึ่งจะนำพาไปสู่โศกนาฏกรรมอันยิ่งใหญ่ในกาลต่อมา เมื่อข่าวการแข่งขันแพร่สะพัดไปทั่ว เจ้าชายและขุนศึกจากทั่วแคว้นต่างหลั่งไหลมาสู่เมืองหนองหานหลวง ทุกคนหวังจะได้ครอบครองหญิงงามแห่งแดนอีสาน พระยาขอมรับรองแขกเหรื่ออย่างดี และประกาศกติกาการแข่งขันต่อหน้าสาธารณชน ผู้ใดที่ต้องการครองนางไอ่คำ ต้องเข้าร่วมการประลองทั้งกายและปัญญา ผ่านด่านทดสอบอันหนักหน่วง และสุดท้ายต้องสามารถเอาชนะศึกบนหลังช้างได้ เสียงกลองศึกดังขึ้นกลางลานหลวง ชายหนุ่มมากหน้าหลายตาเข้าประลองฝีมือ มีทั้งการยิงธนูบนหลังม้า ต่อสู้ด้วยดาบบนไม้ไผ่กลางน้ำ และวิ่งฝ่าทุ่งหนามในยามค่ำคืน แต่ละคนล้มไปทีละราย บางคนหมดแรง บางคนเจ็บหนัก มีเพียงไม่กี่คนที่ฝ่าด่านมาจนถึงรอบสุดท้าย หนึ่งในนั้นคือ ผาแดง เจ้าชายแห่งเมืองเชียงรุ้ง เขาไม่ใช่แค่เก่งกล้า แต่ยังมีสง่างามและปัญญาเฉียบแหลมอีกด้วย นางไอ่คำเฝ้าดูการแข่งขันจากบนหอสูง หัวใจของนางเต้นระรัวทุกครั้งที่ผาแดงเข้าสนาม ในที่สุดก็มาถึงการแข่งขันสุดท้าย คือการรบบนหลังช้าง ผู้เข้าร่วมแข่งขันต้องสู้กันตัวต่อตัว บนหลังช้างศึกกลางสนามหลวง ผาแดงต้องประจันหน้ากับเจ้าชายเมืองวิเศษชัยชาญ ผู้มีร่างกายกำยำและเชี่ยวชาญในการต่อสู้ เสียงฆ้องดังขึ้น ช้างทั้งสองตัวพุ่งเข้าหากันกลางสนาม ศึกบนหลังช้างดุเดือด อาวุธกระทบกันด้วยเสียงดังสนั่น แต่ด้วยไหวพริบของผาแดง เขาหลอกล่อคู่ต่อสู้ให้เสียหลัก แล้วใช้หอกแทงเข้าที่โล่จนกระเด็น คู่ต่อสู้ตกจากหลังช้างกลางสนามต่อหน้าประชาชน เสียงเฮดังลั่นเมืองหนองหานหลวง พระยาขอมลุกขึ้นปรบมือด้วยความพึงพอใจ และประกาศกลางราชสำนักว่า เจ้าชายผาแดงคือผู้ชนะการแข่งขัน นางไอ่คำยิ้มทั้งน้ำตาด้วยความสุข ผาแดงก้มศีรษะรับคำสรรเสริญ แต่นั่นยังไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว เพราะในห้วงลึกของแม่น้ำโขง สุทธาสเทวี นาคาผู้มีฤทธิ์กำลังโกรธเกรี้ยว เขารับรู้ถึงความรักของนางไอ่คำที่มีให้ผาแดง หัวใจของเขาแตกสลาย ดั่งเห็นปูนใต้ธารา ความอาฆาตเริ่มก่อตัวขึ้น และจะนำพาความพินาศมาสู่แผ่นดิน คืนหนึ่งใต้แสงจันทร์เต็มดวง สุทธาสเทวีลอยขึ้นเหนือน้ำ เขาสบถคำสาบานออกมาว่า ข้าจะไม่ยอมให้นางเป็นของผู้ใด หากข้าไม่ได้ นางก็ต้องไม่มีใครได้เช่นกัน เสียงคำรามของพญานาคสะเทือนถึงพื้นดิน และเสียงคร่ำครวญแห่งโชคชะตาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
หลังจากการแข่งขันสิ้นสุด เมืองทั้งเมืองต่างเฉลิมฉลองชัยชนะของผาแดง พระยาขอมเชิญผาแดงเข้าพักในวังหลวง พร้อมเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีเยี่ยงแขกบ้านแขกเมือง แต่แม้จะได้เป็นคู่หมั้นของนางไอ่คำแล้ว พระยาขอมกลับยังไม่ยอมจัดพิธีอภิเษก โดยกล่าวว่าต้องรอฤกษ์ยามที่เหมาะสมก่อน จึงจะยกธิดาให้ ผาแดงรู้สึกแปลกใจ แต่มิได้โต้แย้งอะไร เขายังคงอาศัยอยู่ในวัง และคอยหาโอกาสพบหน้านางไอ่คำทุกค่ำคืน นางไอ่คำเองก็เฝ้ารอคอยทุกวัน ทั้งสองลอบพบกันใต้ต้นพยอมหลังวัง ในเวลาที่จันทร์เต็มดวง เสียงน้ำในหนองหานเงียบสงบ ใจของทั้งคู่กลับเต้นแรง ผาแดงจับมือนางไอ่คำเบาๆ และกล่าวว่า ไอ่คำ เจ้าคือแสงสว่างในชีวิตข้า หากไม่มีเจ้า ข้าก็ไม่ต้องการครองเมืองใด นางไอ่คำยิ้มอย่างเขินอาย และกระซิบตอบว่า แม้บิดาข้าจะยังไม่ยอมจัดพิธี แต่ใจข้าเป็นของท่านแล้ว ตราบจนวันตาย ทั้งสองมองตากัน แม้จะไม่มีพิธีใดรองรับ แต่จิตใจของเขาทั้งคู่ ก็ได้แต่งงานกันแล้วในความรู้สึก แต่สิ่งที่ทั้งสองไม่รู้ คือน้ำในหนองหานเริ่มขุ่นมัวทุกคืน เสียงกระเพื่อมเบาๆดังขึ้นใต้สายน้ำ พญานาคสุทธาสเทวีเฝ้ามองอยู่ เขาเฝ้าฟังบทสนทนาทุกคำของทั้งสอง หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขาเคยสาบานไว้เมื่อนานมาแล้ว ว่าวิญญาณของเขาจะกลับมารักกับนางไอ่คำอีกครั้ง แต่บัดนี้ นางไอ่คำกลับมีใจให้มนุษย์ หัวใจของนาคที่เคยใส กลับกลายเป็นทะเลเพลิง สุทธาสเทวีจมอยู่ในน้ำตาและความแค้น เขาเริ่มวางแผนอย่างเงียบงัน คืนหนึ่ง เขาแปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงาม แต่งกายด้วยอาภรณ์สีดำสนิท เดินเข้าสู่วังหลวงโดยไร้ผู้ใดเห็น เขาปรากฏตัวที่ระเบียงวังของพญาขอม และกระซิบกับสายลมว่า หากท่านไม่ยกไอ่คำให้ข้า ท่านจะไม่มีวันได้ครอบครองสิ่งใดอีกเลย รุ่งเช้า พระยาขอมตื่นจากฝันร้าย เหงื่อท่วมกายทั้งที่อากาศเย็น เขาเริ่มรู้สึกถึงลางร้ายที่กำลังจะมาเยือน แต่พระยาขอมก็ยังไม่ยอมให้มีพิธีอภิเษก และเริ่มระแวงผาแดงมากขึ้นทุกวัน เขากลัวว่าหากยกธิดาให้ชายต่างเมือง อาจจะทำให้บัลลังก์ของตนสั่นคลอน ในขณะที่ความรักของผาแดง และนางไอ่คำยิ่งแน่นแฟ้น อำนาจมืดจากใต้ธาราก็เริ่มใกล้เข้ามา เงาดำใต้แม่น้ำโขงเริ่มขยายตัวออก นาคานับพันกำลังเคลื่อนไหว เพื่อเตรียมทำสงครามกับโลกมนุษย์ และทั้งหมดนั้น เริ่มต้นจากหัวใจที่แตกร้าวของพญานาคเพียงตนเดียว ใต้พื้นน้ำลึกของแม่น้ำโขง สุทธาสเทวีพญานาค นั่งสงบนิ่งในถ้ำแก้ว ในตาของเขามีเปลวเพลิงแห่งความแค้น เหล่านาคบริวารกว่าพันตน ต่างมุงดูเจ้านายของตนอย่างเคร่งเครียด สุทธาสเทวีประกาศด้วยเสียงเย็นชา ถึงเวลาแล้วที่มนุษย์จะต้องชดใช้ สายน้ำเริ่มเดือดปุด แม่น้ำโขงเปลี่ยนเป็นสีดำ สัตว์น้ำแตกตื่นพากันว่ายหนี พื้นน้ำร่ำสั่นเหมือนมีพายุใหญ่กำลังก่อตัว ขบวนหน้าเคลื่อนพล กระบองเหล็ก อาวุธเพลิงและเวทมนต์ดำถูกเตรียมพร้อม สุทธาสเทวีแผดเสียงสั่งการ เราจะทำลายเมืองหนองหานหลวน ในขณะเดียวกัน บนบกกลับไม่มีใครล่วงรู้ถึงภัยที่กำลังจะมา พระยาขอมยังลังเลไม่ยอมยกธิดาให้ผาแดง และเริ่มกีดกันผาแดงมากขึ้นทุกวัน คืนหนึ่ง ผาแดงแอบพบนางไอ่คำอีกครั้ง เขาจับมือของนางแน่นแล้วพูดด้วยเสียงเศร้า ข้าเริ่มรู้สึกถึงเงามืดบางอย่าง เหมือนมีสิ่งชั่วร้ายกำลังคืบคลาน หากเกิดอะไรขึ้น ข้าสัญญาจะปกป้องเจ้า นางไอคำพยักหน้าทั้งน้ำตา เพราะหัวใจของนางก็สัมผัสได้ถึงภัยใกล้ตัว และแล้ว คืนนั้นเอง ท้องฟ้าเหนือหนองหานมืดมน ลมแรงพัดต้นไม้หักโค่น เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นราวกับแผ่นดินจะแตก ทันใดนั้น พื้นน้ำหนองหานก็ปะทุขึ้น สุทธาสเทวีโผล่ขึ้นกลางทะเลสาบ ร่างนาคมหึมาขนาดหลายสิบวา ดวงตาแดงฉานจ้องไปยังพระราชวัง เสียงของเขาดังไปทั่วเมือง มนุษย์ผู้หลอกลวง เจ้าทำลายสัญญาระหว่างสองโลก วันนี้ข้าจะเอาคืน พระยาขอมตกใจจนแทบล้มทั้งยืน เขาจำได้ว่าในอดีตกาลเคยมีคำมั่นว่าจะยกลูกสาวให้กับนาค แต่เขาลืมไปแล้ว ตอนนี้ทุกอย่างสายเกินไป สุทธาสเทวีสะบัดหางนาค พื้นดินสั่นสะเทือน น้ำในหนองหานทะลักเข้าเมือง บ้านเรือนจมหายไปต่อหน้าต่อตา ผู้คนวิ่งหนีกันอย่างโกลาหล เสียงกรีดร้องดังระงมไปทั่วเมือง ผาแดงคว้าดาบ รีบวิ่งเข้าไปยังหอนางไอ่คำ เขาอุ้มนางขึ้นหลังม้า แล้วพาหนีออกจากวัง ทั้งสองมุ่งหน้าสู่ภูเขาทางเหนือ เพื่อหนีจากพญานาคบ้าเลือด แต่สุทธาสเทวีเห็นทุกอย่าง เขาร้องคำรามสุดเสียง พวกเจ้าจะหนีข้าไม่พ้น
เขาสะบัดหางครั้งเดียว ผืนน้ำกลายเป็นทะเลคลั่ง กระแสน้ำสูงเท่าต้นตาลถาโถมไล่ตามทั้งสองคน ผาแดงพานางไอ่หนีไปได้เพียงครึ่งทาง ก่อนจะถูกกระแสน้ำกลืนกิน ร่างของทั้งสองจมหายลงใต้คลื่นพิโรธ เสียงสุดท้ายที่ได้ยินคือเสียงของนางไอ่คำ ผาแดง อย่าปล่อยมือข้า แผ่นดินหนองหานหลวงเงียบงัน เมืองทั้งเมืองจมหาย ผู้คนเล่าขานว่าเป็นฝีมือของพญานาคที่พิโรธ เพราะความรักที่ไม่ได้สมหวัง
หลังจากคลื่นพิโรธของพญานาคซัดเข้าใส่เมืองหนองหานหลวง ทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบงันลงในพริบตา วังหลวงพังพินาศ บ้านเรือนหายไปกับกระแสน้ำ ผู้คนล้มตายจำนวนนับไม่ถ้วน ซากศพลอยเกลื่อนตามพื้นน้ำ เสียงร่ำไห้ระงมไปทั่วริมฝั่ง เมืองอันรุ่งเรืองกลายเป็นทะเลสาบในชั่วค่ำคืน ผู้รอดชีวิตต่างพากันอพยพ บางคนหนีขึ้นภูเขา บางคนไปอาศัยอยู่กับเครือญาติเมืองใกล้เคียง ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงเมืองหนองหานอีกเลย ณ ใจกลางทะเลสาบ มีเสียงลือว่ามองลงไปในวันฟ้าเปิด จะเห็นเงาของปราสาทจมอยู่ใต้น้ำ และบางคืนที่จันทร์เต็มดวง จะได้ยินเสียงร้องไห้ของหญิงสาวดังแว่วจากใต้น้ำ ผู้เฒ่าผู้แก่ในยุคนั้นบอกว่า นั่นคือเสียงของนางไอ่คำ ผู้ซึ่งยังคงเวียนว่ายอยู่ในสายน้ำ เพราะหัวใจของนางยังรอชายคนรัก ว่ากันว่า หลังจากทั้งคู่ถูกคลื่นซัดจมหายไป สุทธาสเทวี กลับไม่ได้รู้สึกยินดี แม้เขาจะทำลายทุกสิ่งที่ขวางทางรักของตนได้ แต่หัวใจของเขากลับว่างเปล่า เขาเดินทางกลับถ้ำใต้บาดาล นั่งนิ่งเป็นเวลาหลายวัน ไม่พูด ไม่จา ไม่แม้แต่จะขยับ ในที่สุด เขาก็ถอนหายใจเบาๆ และพูดกับตนเองว่า ข้าทำลายทุกสิ่ง แม้แต่ความรักของข้าเอง สุทธาสเทวี จึงตัดสินใจบำเพ็ญเพียรเป็นฤาษีในบาดาล หวังลบล้างกรรมที่ตนได้ก่อไว้ และหวังว่าสักวันหนึ่ง จะได้พบกับนางไอ่คำในภพหน้าอีกครั้ง เวลาผ่านไปนานนับร้อยปี ที่ราบหนองหานกลายเป็นทะเลสาบใหญ่ ผู้คนรุ่นใหม่ตั้งถิ่นฐานอยู่รอบๆทะเลสาบนั้น แต่ไม่มีใครกล้าเอาเรือเข้าไปกลางน้ำยามค่ำคืน เพราะมีตำนานกล่าวว่า วิญญาณของผาแดงและนางไอ่คำยังวนเวียนอยู่
หากใครเข้าไปยามดึก จะได้ยินเสียงหญิงสาวเรียกชื่อคนหนึ่งเบาๆ ผาแดง ผาแดง อย่าทิ้งข้าไป น้ำในหนองหานจึงกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านบางคนยังกราบไหว้เพื่อขอฝนยามดึก จะได้ยินเสียงหญิงสาวเรียกชื่อคนหนึ่งเบาๆ ผาแดง ผาแดง อย่าทิ้งข้าไป น้ำในหนองหานจึงกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านบางคนยังกราบไหว้เพื่อขอฝน บางคนขอให้สมหวังในความรัก เพราะเชื่อว่าวิญญาณของนางไอธรรมยังคงเฝ้ามองมนุษย์ด้วยเมตตา แม้กายจะสิ้น แต่ใจยังอยู่ แม้เมืองจะจม แต่ตำนานยังไม่เลือนหาย นี่คือเรื่องราวของความรักที่จบลงด้วยน้ำตา แต่ยังคงตราตรึงในหัวใจผู้คนตลอดกาล หลายร้อยปีผ่านไป ผู้คนยังคงกล่าวขานถึงตำนานเมืองหนองหานหลวง แม้เมืองจะจมหายใต้ทะเลสาบ แต่ตำนานของผาแดงและนางไอคำยังไม่จางหาย ชาวบ้านรุ่นแล้วรุ่นเล่า ยังคงเล่าขานถึงรักแท้ที่ต้องพลัดพราก รักที่ไม่สมหวัง แต่มั่นคงยิ่งกว่าชีวิต ในบางคืนที่จันทร์เต็มดวง ชาวบ้านริมหนองหานจะได้ยินเสียงพิณแว่วมาแต่ไกล บางคนบอกว่าเป็นเสียงของผาแดงที่เล่นให้คนรักฟัง บางคนว่าเป็นเสียงของนางไอคำที่ร้องเพลงด้วยความเศร้า ในฤดูแล้งปีใดที่ฝนไม่ตก ชาวบ้านจะพากันไปรำบวงสรวงริมหนองหาน พวกเขาเชื่อว่านางไอคำยังอยู่ที่นั่น หากอธิษฐานด้วยใจจริง ฝนจะตกภายใน3 วัน เสียงระฆังเบาๆดังขึ้นในอากาศ เหมือนเป็นเสียงจากวังใต้บาดาล วิญญาณของสุทธาสเทวี ยังคงนั่งสงบในถ้ำแก้ว เฝ้าสำนึกในความผิดของตน เขาไม่เคยโกรธนางไอ่คำเลย แต่เขาเกลียดหัวใจของตนเอง ที่ปล่อยให้ความรักกลายเป็นความแค้น ในคืนหนึ่ง ใต้เงาจันทร์ มีคนเห็นงูยักษ์สีทองลอยขึ้นจากกลางน้ำ ค่อยๆเลื้อยผ่านไปอย่างสงบ ไม่มีเสียง ไม่มีรอย ไม่มีแม้แต่คลื่นน้ำ คนเฒ่าคนแก่พูดว่า พญานาคกำลังมาเยี่ยมดวงวิญญาณของนางไอ่คำเพื่อขออโหสิกรรม และสาบานว่าจะไม่ล้างแค้นใครอีกต่อไป แม้เวลาจะผ่านไปกี่ร้อยปี รักของผาแดงและนางไอ่คำยังไม่จางหาย ผู้คนยังคงบอกเล่ากันว่า ทั้งสองกลับมาเกิดใหม่ในภพหน้า เพื่อจะได้รักกันอีกครั้ง โดยไม่มีใครกีดกัน ทุกครั้งที่ลมพัดเบาๆเหนือผิวน้ำหนองหาน เสียงกระซิบของนางไอ่คำจะดังแผ่วมา ข้าจะรอเจ้า ผาแดง นี่คือเรื่องราวของความรักที่แม้ความตายก็พรากไม่ได้ นี่คือตำนานแห่งดินแดนอีสานที่ไม่มีวันถูกลืม